คลิปนี้สำหรับคนกลางคืน มีงานแล้ว ประเพณีไทย
Hey kid,
ๆเราตามมาดูกันเลย
inside your head. They'll tell you.
ค่ำคืนนี้ที่วัดตะโกครับ อันนี้เป็นเป็นงานลอยกระทง เราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัดตะโกนั่นคือทางมูลนิธิของวัดตะโกนะครับ ไปเลย ไปไปไป เราจะไปไหว้หลวงพ่อรวยในโบสถ์ก่อนนะครับ ไป ตามมาเลย ออกกำลังกายหน่อย ตอนกลางคืนเนี่ย อ่ะ ไป ตามมาเลย ไปไปเดินตามเข้าไปเลย ขึ้นมาข้างบนได้ปักเราจะเจอกับองค์หลวงพ่อรวย ด้านบนจะเป็นยันนะฮะของปืนสีแดง ด้านล่างเป็นหลวงพ่อรวย สังเกตดูบริเวณเสานะครับ มีแต่ยัน สาวช่างทำได้ยันนะสุดยอดจริงๆงานสถาปัตยกรรมเปิด ขอพรให้ลูกมีกินมีใช้ให้ลูกร่ำรวยนะครับโดยโดยเฮงๆสมหวังสมหวังไปอันนี้เป็นบริเวณรอบๆภายในโบสถ์ครับ ต่อกันเลยไปรอหนูด้วยไปไปอันนี้ฝั่งนู้นคือฝั่งของวัดตะโกนครับ คืนนี้จานสวยจริงๆอ่าเราแวะลอยกระทงกันก่อนนะครับอ้าวลอยได้ลอยเสร็จแล้วนะ อันนี้เข้ามาบริเวณตรงด้านในวัดตะโกตรงประตูตรงพระมหาธาตุนะครับกลางคืนนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆนะอ้ายโอ้ยเดินทั้งวันยังไหว ทั้งคืนดิอันนี้สะพานร้อยปีหลวงพ่อรวยนะครับ บรรยากาศนี่วินเทจงานวัด ชอบจัดจัดป่าด้านในขององค์พระปฐมนะครับ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreams.
โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว